สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับกลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมน้อยแอดกร Samurai Thailand นะครับคลิปนี้นะครับมารีวิวต่อจากเมื่อเช้านะเมื่อเช้าผมรีวิวตัววากิซาชิตัวนี้ไปนะครับแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับซื้อไปแล้วนะครับสำหรับวากิซาชิตัวนี้นะครับแล้วก็พี่นะครับเขาอยากได้ที่มันเข้าชุดกันนะอยากได้เป็นชุดกันปกติดาบจะมีชุดหนึ่งจะมีสามเล่มนะครับจะมีขนาดคาตานะขนาดวากิแล้วก็ขนาดทันโตะนะครับแต่ชุดนี้ผมทำมาแค่สองขนาดเนาะจะมีขนาดคาตานะแล้วก็ขนาดวากินะครับทันโตะถ้าอยากได้เหมือนกันสั่งทำได้นะครับจะได้เข้าชุดกันเลยทั้งสามเล่มนะครับโอเค คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับเป็นขนาดคาตานะนะครับให้พี่เขาชมกันนะครับเพราะว่าพี่เขาซื้อตัวนี้ไปแล้วนะครับเขาอยากได้ขนาดคาตานะแล้วก็ขนาดทันโตะให้เข้าชุดกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่พรีเมียมสุดนะครับในชุดนี้จะเป็นตัวที่พรีเมียมสุดนะครับเป็นตัว ที สิบ นะครับตีทบฮอนซันไมนะครับตีทบประกบแบบฮอนซันไมแล้วก็ขัดใบดาบแบบทามะฮากาเนะนะครับตัวนี้จะเป็น ที สิบ ที สิบ เฉยๆนะครับแล้วก็ทำฮามอนแท้แล้วก็ขัดขุ่นนะครับส่วนตัวนี้พี่เขาซื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวมารีวิวตัวนี้ให้ชมกันแล้วกันนะครับโอเคเรามาเริ่มดูรีวิวกันเลยนะครับ จับมาแบบนี้เลยนะครับขอแสงที่มันสว่างสว่างหน่อยนะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาดขนาดคาตานะปกติเลยนะครับความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับแบบนี้เลยเหมือนสเปควากิซาชิเลยนะครับภายนอกนะเริ่มจากส่วนของด้ามจับนะครับด้ามจับตัวนี้จะยาวอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับพันด้วยผ้าสีน้ำตาลแบบนี้เลยเนาะมีสองหมุดไม้ไผ่เหมือนกันแล้วก็เมนุกินะครับจะเป็นงูเหมือนกันอ่าเป็นงูเหมือนกับตัววากิซาชิเลยนะครับ fitting ก็เหมือนกันเลยนะครับเป็นลายดอกเห็นไหม เป็นลายดอกสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมรายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่นะครับเห็นเป็นกลีบดอกเลยนะ นี่นะซูมให้ดูชัดๆโอเค นี่นะครับ fitting ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝักดาบนะเป็นไม้ชิงชันเหมือนกันโชว์ลายไม้สวยๆแบบนี้ เห็นไหม นี่เลยนะครับโชว์ลายไม้สวยๆเลยนะแล้วก็ติดเขาควายเหมือนกันติดเขาควายสามจุดนะครับมีการกระแทกปากฝักหนึ่งจุดเป็นสีเหลืองทองเหมือนกันสะดือร้อยเชือกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็การกระแทกท้ายฝักหนึ่งจุดนะครับ นี่เลยนะครับสวยงาม โอเคต่อไปนะครับเรามาดูตัว ที่พรีเมียมสุดของตัวนี้ก็จะเป็นใบดาบนะเป็นใบดาบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูใบดาบกัน โอเคครับต่อไปนะครับเรามาดูส่วนของใบดาบกันนะครับใบดาบตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะจะเป็นขนาดคาตานะนะครับตัวนี้ใบดาบจะยาวอยู่ที่เจ็ดสิบสามเซนติเมตรเนาะสันหนาอยู่ที่แปดมิลเปิดเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีร่องเลือดเนาะส่วนโครงสร้างของใบดาบตัวนี้จะเป็นแบบตีทบประกบแบบฮอนซันไมนะครับอาจะใช้เหล็กถึงสามชนิดนะครับตีทบประกบกันนะครับลายตีทบก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมหามุมที่กล้องมันโฟกัสก่อน กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับ ลองดูห่างๆดูห่างๆอ่านี่นะครับ ลายตีทบประมาณนี้นะครับ ซูมลงไป พอซูมมันไม่โฟกัสนะครับ นี่นี่นี่เห็นละเห็นละ นะลายตีทบสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการขัดแบบทามาฮากาเนะนะครับ ขัดแบบใบดาบแบบญี่ปุ่นนะ เห็นไหมหลังจะใสมากนะครับโหหลังใสแบบแสงสวยมากเลยเห็นไหม หลังสันดาบสวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนคมจะเป็นแบบขัดขุ่นนะ นี่เห็นลายตีทบอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คูณห้านะครับ ซูมแบบคูณห้าให้ดู อาจจะไม่ค่อยโฟกัส อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่นะ ผมอาจจะต้องจับแบบนิ่งๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจับแบบนิ่งๆ
โอเคผมจับวางแบบนิ่งๆให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตีทบประกบแบบฮอนซันไมนะครับ เห็นลายตีทบสวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะ คูณเข้าไปดูชัดๆใกล้ๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือลายของใบดาบนะครับ เป็นลายแบบธรรมชาตินะครับ ลายตีทบแบบธรรมชาติเลย อ่าออกมาห่างหน่อยจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะ หลังใสมากนะครับ เห็นเห็นกล้องผมเลยนะ เห็นไหม โอ้ยขัด อันนี้ขัดแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ ขัดแบบอย่างดีเลยนะครับ นี่เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัด เดี๋ยวผมเอามือบังข้างหลังนะครับ ให้กล้องมันโฟกัส เห็นไหม นี่สวยๆเลยนะครับ ปลายดาบก็เป็นลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ เห็นไหม อ่าโฟกัสสิโฟกัสสิ อ่านี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้เนาะเป็นตัวที่พรีเมียมสุดแล้วนะครับในชุดนี้ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้พี่เขาถามว่าจ่ายบัตรผ่านบัตรเครดิตได้ไหม ได้ นะอ่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะครับ รูดบัตรได้เลยนะครับ แล้วก็ไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในบัตรเครดิตเอานะครับ ตัวนี้ อยากได้จบเลยจบให้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับขนาดคาตานะเนาะก็จะเข้าคู่กับขนาดวากิซาชิเลย อ่าเข้าคู่กันแบบนี้เลย อ่านี่วางคู่ให้ดู นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะอยากอยากได้จัดเลยนะครับ ส่วนขนาดทันโตะนะขนาดทันโตะถ้าอยากได้เหมือนกันอยากได้เหมือนกันแล้วก็ลดสเปคหน่อยก็ได้นะอยากได้เหมือนกันแล้วก็ลดสเปคหน่อยก็ได้เพราะว่าเรามีตัวที่พรีเมียมสุดแล้วตัวรองพรีเมียมแล้วแล้วก็เอาตัวทันโตะเป็นแบบธรรมดาไปก็ได้นะครับเป็นแบบ ที สิบ อ่า ที สิบ โครงสร้าง ที สิบ มารูปกติแล้วก็ทำฮาร์มอนแท้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องขัดขุ่นตัวนั้นก็จะเบาหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย อ่าประมาณนี้นะครับก็จะได้ตัวถูกสุดตัวถูกสุดตัวกลางแล้วก็ตัวแพงอ่าแบบนี้จะได้แบบโค้ดเซตไปเลยนะครับเนาะอ่า โอเคเวลาเอาไปโชว์นะครับก็จะได้เปรียบเทียบให้ให้ ให้คนที่เข้ามาดูดาบได้นะครับว่าเนี่ยทำไมมันถึงแพงนะครับ ตัวนี้ทำไมมันถึงถูก ตัวนี้ทำไมถึงราคาปานกลาง ตัวนี้ทำไมถึงแพงนะเราจะได้เปรียบเทียบให้เขาดูถูกได้นะครับ โอเค วันนี้ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวขนาดคาตานะนะครับ เป็นตีทบประกบแบบฮอนซันไมขัดใบดาบแบบญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าขัดใบดาบแบบทามะฮากะเนะนะ นี่เลยนี่เลย คนอื่นจะเรียกยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผมเรียกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันขัดใบดาบแบบญี่ปุ่นจริงๆนะครับ จะใช้งานฝีมือเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างจะเป็นแบบฮอนซันไมนะครับ ตีทบประกบแบบฮอนซันไมอ่าสวยๆแบบนี้ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ